เรียบร้อยแล้วนะคะออส่วนแบบกรอบนะคะออส่วนหอยนางรมของเราทอดด้วยน้ำมันพืชมรกตค่ะน้ำมันพืชมรกตนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดเมนูทอดใช้แล้วรับรองจะติดใจค่ะ อร่อยทุกเมนูแน่นอนไปอันนี้เรากินกับน้ำจิ้มเนาะจ้ะ อืมอร่อย ตรงนี้ถ้ายิ่งเราทอดบางมันจะยิ่งกรอบใช่ไหมคะตรงขอบๆเนี่ยแป้งกรอบเลยแป้งจะเค็มๆแล้วก็ไม่ได้เผ็ดพริกไทยเยอะเนาะอันนี้เราทอดนานนะคะแต่ว่ามันไม่เลี่ยนเลยอะแต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยตรงกลางจะยังมีความนุ่มๆนุ่มๆเด้งๆของแป้งมันอยู่
ใช่
อร่อยมากอร่อยเลยเจอกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆนี่คืออร่อยเลยนะคะเนี่ย เหมือนแบบพิซซ่าเหมือนแบบพิซซ่าขอบบางนี้เลยอะไม่อมน้ำมันแล้วก็ทอดออกมาก็คือเหลืองสวยเลย อืมอร่อยมาก
Amarin ทีวี.